สวัสดีค่ะสวัสดีวันตรุษจีนสวัสดีวันปีใหม่จีนนะคะซินเจียยูอิซินี่้วยใช้ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเฮงๆรวยๆตลอดทั้งปีเลยนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีทองสําหรับทุกคนนะคะแล้ววันนี้จิ๊บเนี่ยจะขอแวะมาแจ้งข่าวสารเรื่องเมดิลีนิดนึงซึ่งตอนนี้เป็นกระแสที่แบบแรงมากนะคะก็คือว่าเมดิลีเนี่ยมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะคะว่างจไหนเมื่อไหร่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้วางค่ะแต่ว่าตอนนี้เราได้เปิดให้ตัวแทนแบบเดคคู่สิบเนี่ยซองสินค้าไปแล้วนะคะซึ่งแน่นอนค่ะสินค้าเราเต็ม2เดือนเลยนะคะก็คือตอนนี้จิบไม่สามารถรับตัวแทนใหม่เพิ่มได้จะรับเพิ่มได้อีกทีหนึ่งคือเดือนเมษานะคะเพราะว่าตอนนี้ของแต่อ่ไตรมาสของเดือนกุมภากับมีนาเนี่ย 8,000ขวดเราเต็มหมดแล้วนะคะก็อีกทีหนึ่งเปิดรับได้เมษานะคะก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะเป็นตัวแทนแบบเด็คู่สีขับเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนรายใหญ่เท่านั้นเรารับแต่รายใหญ่นะคะเพราะว่า,าเราเราจะส่งของให้เป็นรับใหญ่ๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าจะเป็นตัวแทนแบบเด็กคู่สีขับเนี่ยก็สามารถขอ,อติดต่อโทรมาสอบถามเพื่อจองแบบจองแบบลงทะเบียนไว้ก่อนเพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยขอมาอีกทีนึงอะ่ะก็ เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าจับตัวแทนของเราที่ตัดของไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ยอดเดินมีนากับมีนากับภูมพภาเนี่ยเต็มแล้วนะคะเหลือเมษาเมษาก็มียอดจองแล้วแต่ยังไม่เต็มนะคะยังไงก็ลองสมัครเข้ามาก่อนแล้วก็เราก็จะรันตามคิวเท่านั้นนะคะก็เมดิลีนเนี่ยหลายคนสงสัยว่ามันมีกี่ตัวอะไรเงี้ยเมดิลีนมี2ตัวนะคะทั้ง2ตัวใช้ตัวแรกเนี่ยเป็นสเตมเซลล์โกดแฟลตเตอร์เข้มข้นก็ส5ารสำหรับส อาใส่เฉพาะชนิดที่ผ่านการเคมีวิจัยแล้วว่าได้ผลจริงนะคะส่วนอันที่สองเนี่ยเป็น anti acne นะคะเป็นตัวอะไรนะ retinoid um high นะคะซึ่ง retinoid um high เนี่ยเจ็ดแ a ทั่วโลกเท่านั้นนะคะที่ผลิตได้แล้วก็แลบของแลบที่ผลิตเมิดีนเนี่ยเขาก็ผลิต retinoid um high ได้นะคะก็มีสองตัวเท่านั้นคือตัวสิวกับตัว stem cell g r o w t ฟ f a ต t ร r และ stem cell g r o w t ฟ f a ต t ร r เนี่ย ก็คือสําหรับคนที่เป็นสิวและหลุมสิวหนักๆเลยนะคะสําหรับคนที่สิวผิวหนักๆเลยเนี่ยแนะนำวาไว้ใช้2ตัวคู่กันแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีสิวเนี่ยแนะนำไม่ใช้กดแฟกเตอร์ตัวเดียวนะคะก็คือผิวดีเลยเดี๋ยวนี้ให้ดูรีวิวอันนึงเพิ่งได้มาเมื่อวานเองคือแบบสุดยอดมากนี่ค่ะเพิ่งได้มาเมื่อวานแบบเห็นไหมว่าแบบตรงเนี้ยรูปแรกที่เขาแบบอ่เป็นเนี่ยคือเขาไปเลเซอร์หนวดมานะคะที่โรงพยาบาลกับอาจารย์หมอเลยนะคะ เลเซอร์ Laser, แล้วก็ปรากฏว่าเนื้อตรงนี้ยแบบหลุดไปแล้วก็เหมือนคุณหมอใช้แบบเลเซอร์ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะคะก็เนื้อหลุดไปแล้วก็แบบเป็นหนองนะคะก็จิ๊บก็ส่งไปให้เขาใช้ประมาณเดือนกว่าแล้วแหละแล้วก็พอใช้ไปประมาณ1นึ่งนะคะก็เนื้อจากที่แบบ เป็นเปิดอย่างเงี้ยก็คือปิดลงมานิดนึงนะคะแล้วก็อันนี้สี่วีก็คือเนื้อปิดแต่ว่าผิวยังไม่ได้เรียกเท่าที่ควรนะคะก็อีกสองอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ดูใหม่นะ,แล,ะนแล้วคุณนวัดแล้วทำไมมันถึงหายขนาดน,นี้ใช่ไหมคะเพราะว่า,าแผลเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยคือการใช้เซลล์ซ่อมเซลล์ก็เหมือนอย่าง,งการที่แบบเราบินไปฉีดสเต็มเซลล์ที่เมืองนอกนะคะเพื่อแบบฟื้นฟูระบบ อวัยวะภายในอะไรอย่างเงี้ยก็คือสุดสุดท้ายแล้วเนี่ยการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือใช้เซลล์บำบัดเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโกลด์แฟกเตอร์เนี่ยก็เป็นเซลล์ที่พูดว่าสำหรับพวกมีเคีลสกินแคร์นะคะในในหมวดสเตมเซลล์ทั้งหลายเนี่ยสเตมเซลล์โกลด์แฟกเตอร์จะเป็นสเตมเซลล์ S <S ที่ดีที่สุดเพราะว่าสกัดจากาผิวผิวและเลือดของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วเอามาเพาะเลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คือผู้ก่งง่ายๆเลยว่าใช้เซลล์ของมนุษย์ซ่อมเซลล์มนุษย์ด้วยกันมันก็เลยหายเร็วนะคะส่วนเรตินอนดีไฮเนี่ยมันก็คือทําไมสิวถึงหายเร็วนะคะเพราะว่ามันเข้าไปรักษาสิวถึงต้นตอของสิวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยหายเร็วแล้วก็หลายๆคนถามมาว่าวางจําหน่ายในราคาเท่าไหร่นะคะตอนนี้คือตอนที่เปิดตัวเนี่ยน่าจะน่าจะมีโปรโมชั่นนะคะอาจจะอยู่ที่ตัวสิวนะคะ 1,750บาทนะคะซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงเลยเพราะว่าใช้ได้เช้าเย็นแล้วก็ตัวเดียวเอาอยู่เลยนะคะแล้วก็ตัวสเต็มเซลล์ gold factor เนี่ยก็ถูกมแม่เพราะแล้วที่สำคัญเนี่ยคือของมม d ดีเนี่ยใส่เฉพาะตัวที่ ออกฤทธิ์ได้จริงแล้วก็มีผลวิจัยยืนยันจริงนะคะว่าออกฤทธิ์ไม่ได้ใส่จานวนมากเพราะว่าจํานวนมากเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะเกิดผลดีหรือไม่ดีต่อร่างกายนะคะเพราะว่ายังไม่มีวิจัยรับรองนะคะแล้วก็ใส่ในปริมาณที่95ซึ่งตรงนี้มีเอกสารยืนยันชัดเจนว่าใส่95เรพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณความเข้มข้นเยอะมากไม่มีน้ําหอมนะคะก็ าราคาเปิดตัวน่าจะอยู่ที่2,000 2วันนั้นอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้แต่แต่ราคาที่จะขายในพารากอนกับเอ็มโพเรียมอยู่ที่3 0 0ค่ะแต่ขายเอาแลวน่าจะอยู่2 7 5 0หรือไงไม่รู้ว่าจำไม่ได้ประมาณนี้นะคะก็คือคุ้มมากๆเลย30บิลลิกัมนะคะเพราะว่า,าถ้าถ้าเกิดใครรู้จักเซมเซลโกนเฟตเตอร์เนี่ย ก็จะรู้ว่าแบบราคาค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าตอนนี้คือต้องการเอามาเปิดตลาดในไทยแล้วก็ให้แบบหลายๆคนได้แบบลองใช้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ต้องขอยืนยันตรงนี้นะคะว่าเป็นแค่ราคาโปรโมชั่นในช่วงแรกเท่านั้นนะคะแล้วก็สําหรับใครเนี่ยที่อยากจะเป็นตัวแทนจาหน่ายแบบ De c l คู i v e Club เนี่ยก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะส่วนคนที่อยากจะเป็นตัวแทนแบบซิมเวอร์ที่รับไปจากเด็กคู่สิบอีกทีหนึ่งสามารถติดต่อดได้ที่เด็กคู่สบขับเลยนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าถ้าเกิดอยากจะได้เนี่ย ต้องจองแต่วันนี้เพราะว่าอของเนี่ยสองเดือนเนี่ยเต็มแล้วนะคะแล้วก็เมษาเนี่ยของที่เข้ามาเนี่ยก,ก็ถูกจองไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะก็เหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะยังไงใครจะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาเลยค่ะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะขอให้รืเลยๆเ็งนะคะ